สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ จูเบจูเบ หรือก็คือพี่จูเบของน้องนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่จูเบได้เข้ามาสู่โลกสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่จูเบจะพาไปแนะนำโลกสองนะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นการตัดมาจาก stream เมื่อคืนนะครับ เพราะว่า พี่จูเบไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในโลกที่สองหรือโลกสามโลกหนึ่งอะไรใน Roblox ทั้งสิ้น ก็มีผู้เล่นที่มีพลังคือค่าหัวสิบล้านนั่นเอง สามารถเรียกเจ้าทะเลได้ด้วย มาแนะนำพี่จูเบพาทัวร์นะ เดี๋ยวก็จะตัดมาให้ดูน้องๆดูว่า ตรงไหนในโลกสองของ Blox Fruits นั้นมีไว้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ก่อนอื่นนะครับน้องๆ ก่อนที่เราจะไปโลกสองได้นะครับ เราก็ต้องมีเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็ ต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่หน้าคุก Impel Down ก่อนนะ หลังจากที่คุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จแล้วเราก็ต้องไปฆ่าบอสน้ำแข็งนะ เราจะเอากุญแจที่ได้จาก เอ็น พี ซี ที่เกาะคุก Impel Down นะครับ มาเปิดประตูแล้วก็เข้าไปตีบอสน้ำแข็ง แล้วก็พี่จูเบก็ได้ทำการฆ่าบอสเสร็จแล้วพี่จูเบก็สามารถไปโลกสองได้ นะครับ แล้วก็ไป ที่ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งตัวเพื่อไปที่โลกสองนะครับ ก็ไปที่เกาะตามนี้เลยนะ อยู่ข้างๆกับ เกาะลิงนั่นเองที่ไว้ใช้สุ่มผลในโลกหนึ่ง และนี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่จูเบนะครับที่เล่น Blox Fruits แล้วได้เข้ามายันโลกที่สอง แล้วก็เดี๋ยวคนที่พาพี่จูเบทัวร์นั้นก็จะเรียกเจ้าทะเลมาโชว์พี่จูเบนะ แต่ตอนแรกพี่จูเบก็คิดว่าเป็นเจ้าทะเลที่แบบว่าสามารถตีแล้วได้ของ drop นั่นเอง ไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าทะเลที่แบบเรียกออกมาเองได้ พี่จูเบก็พยายามเข้าไปตีสุดท้ายก็มองเท่ง นั่นเอง แบบพี่จูเบไม่สามารถแบบทำอะไรได้เลยนะ ทำ damage ตีก็ไม่ได้ โดนข้าเจ้าทะเลคำราม พี่จูเบก็สลายกลายเป็นผุยผงไปเลย สุ่มผลไม้โลกสองครั้งแรกของพี่จูเบนะ ไป Lumber Fruit คืออะไรอ่ะ ผลยางยืดเหรอ โกมุโกมุโน เจลิพันชีเอาไม่ใช่นี่หว่านั่นมันไอ้นี่ อันนี้ผลแฮนค็อก อ๋อ ผลแฮนค็อก โอ้พี่จูเบได้ผลไม้เยอะแยะเลย สโต เมโรเมโลเมโล สรุปโดนคนตีตายเบรอกด control มันจะเดินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ขอบคุณครับ เออ โอ้ โอ้ ในที่สุดก็ทำได้แล้ว โอ้ พี่จูเบสามารถเดินครั้งแรกได้แล้วน้องๆ ต่อมาพอพี่จูเบเข้ามาในบาร์นะครับ ก็ ได้ไปเก็บกล่องแล้วก็มีทางลับลงมาแล้วก็เผลอตกลงมาเลย แล้วก็ เจอ เอ็น พี ซี สองตัว ตัวหมาก็จะเป็นตัวที่ ไว้เลือกฉายานะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงดำก็เป็นตัว เรียนฮาคินั่นเอง โดย เอ็น พี ซี ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้าของบาร์นะครับ ก็จะบอก ดาบในตำนานขายอะไรประมาณนี้ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น เอ็น พี ซี สำหรับเช็คค่าหัวเรานั่นเองว่าเพิ่มความสามารถอะไรให้เรา ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเผ่านะครับ เดินต่อมาก็จะเป็นโรงงานสลามนะครับ ก็ อันนี้จะเปิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ จะบอกให้เราเข้าไปตีได้นะ จะมีแจ้งเตือนบอก หลังจากเราเข้าไปตีนะครับ ก็จะได้โอกาสที่คนที่ทำ damage สูงสุดได้ผลปีศาจนะครับ แล้วก็เป็น damage สุ่ม แล้วมีโอกาสได้รับปืนพิษนั่นเอง และถัดไปก็จะมีหน้าต่างช่องเล็กๆนะครับ สามารถขึ้นไปซื้อเรือซันนี่กับแฟรงกี้ได้ แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่นั่นเอง อ่า ต่อมา เอ็น พี ซี ตัวต่อมานะครับ ก็ต้องใช้ผลปีศาจที่ราคาหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับ เพื่อเป็นค่าผ่านทางให้เราสามารถไปซื้อของกับตัวโดฟามิงโกได้นั่นเอง และถ้าเดินต่อไปนิดหนึ่งในห้องนอนก็จะมีกล่องเพชรให้เราเก็บ ได้ด้วยนะครับ ก็จะได้เงินเยอะเลย จุดต่อไปก็จะเป็นโคลอสเซียมนะครับ เอาไว้สำหรับ พี วี พี กันเองโดยไม่เสีย ค่าหัวนั่นเอง และด้านล่างก็จะเป็นคุกสำหรับขังนักโทษ ก็สามารถทำ quest ได้ พอทำ quest เสร็จก็จะได้หมวกฟางของลูฟี่มาใส่ได้นะครับ แต่ส่วนตัวพี่จูเบก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับน้องๆว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถทำ quest นี้ได้ ต้องรอคนที่มาแนะนำพี่พี่จูเบบอกอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งบอสตัวแรกนะครับสำหรับการที่มาลูกสองแล้วเราทำ quest ก็จะอยู่ตรงทุ่งดอกทานตะวัน แล้วก็ ข้างล่าง ใกล้ๆนี้ก็จะมีที่เปลี่ยนเผ่าขั้นสามด้วยนั่นเอง เฮ้ย นี่มัน แฮร์รี่พอตเตอร์ ต่อมาที่จะไปเกาะจิ้งจกนะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงสะพาน เป็นไว้สำหรับรีสาย stat นะ และ เอ็น พี ซี ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ไว้ทำเผ่าขั้นสอง แล้วก็ทำดาบโซโลนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นจุดของ เอ็น พี ซี ที่ใช้สำหรับในการไปโลกสามนะครับ แต่การที่เราจะไปโลกสามได้เราก็ต้องผ่านเงื่อนไขเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ฆ่าบอสแอดมินก่อนนะครับ ที่เกาะลับนั่นเอง จุดต่อไปก็จะเป็นเรือของเผ่าปีศาจ แล้วเกาะข้างๆก็จะเป็นเกาะของซอมบี้ แล้วเกาะต่อไปที่พี่จูเบจะไป ก็เป็นเกาะน้ำแข็งแล้วเกาะลาวานะครับ ที่อยู่ติดกันเป็นเหมือนโรงงานของซีซ่านั่นเอง เกาะนี้ก็จะมีบอสรอด้วย และเป็นเกาะที่พี่จูเบจะทำผลพระขั้นสองด้วยนะ อันนี้พวกหมัด อืม ไว้เรียนหมัดใช่ไหม ขาดำซันจิ เรียนแล้วได้อะไร อันนี้เจ็ดแสนห้ากังฟู fighting style เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งจะเรียนหมัดมา เอ้า หมัดไง อ๋อ เฮ้ยแต่ถูก อันนี้ถูกกว่าเยอะเลยขาดำซันจิ นี่ถ้ายืนอย่างเท่อะครับผม อะจ้า เอ้ยอย่างเท่ เปลี่ยนเป็นขาดำซันจิ อะเอ้ย เฮ้ย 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 ไม่ธรรมดา นี่นี่ เฮ้ย อย่างเท่ อะจ้า อยากลองสู้กับรอไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวตาย แต่เฮ้ย เราตายแล้วก็เกิดได้ อย่าไปกลัว เดี๋ยวเราเตะรอโชว์เลย เออ สักนิดจัดไปนี่เตะโชว์ เตะโชว์ ต่อมาตรงนี้จะเป็นการเปิดห้องลับนะครับ ก็ ต้อง กดปุ่มสมมุติเราใช้หมัดอยู่ใช่ไหม เลขหนึ่งเราก็ต้องกดเลขหนึ่งอีกทีให้กรอบสีฟ้านั้นหายไปนะ แล้วก็จิ้มที่แท่นให้เป็นสีแดง น้ำเงิน เขียว แล้วก็น้ำเงินนะครับ ก็จะเปิดห้องลับได้เรียบร้อยเลย โดยห้องลับก็จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับหลบบอสรอ หรือไม่ก็ใช้ในการไปทำผลพระขั้นสองนั่นเอง ต่อมาการจะเข้าไปตีบอสรอนะครับ เราจะต้องไปที่ หน้าผาสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆตรงนั้นนะ แล้วก็เข้าไปที่ประตูลับ แล้วก็ เพื่อวาร์ปเข้ามาตีบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ดูเหมือนอะไรก็จะไวขึ้นเลย ออกดับมาตรงนี้ แล้วก็ลงมา อ๋อ อยู่คนละห้องเหรอ โอ้ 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 ฉันจะตุยแล้ว ฉันยังไม่ได้ตีเลย อู้อา แล้ว ต่อมาพอมาที่เกาะหัวกะโหลกนะครับ ก็คือเกาะของไคโด แล้วเราจะมี เอ็น พี ซี สำหรับทำหมัดเงือกขั้นสองไว้ด้วยนั่นเอง เกาะต่อมาก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งที่มีบอสเป็นโคซันนะครับ ซึ่งเมื่อเราฆ่าบอสเสร็จเราก็จะได้กุญแจสำหรับเปิดห้องสมุดมาไว้สำหรับคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ทำขาดำซันจิขั้นสองนั่นเอง ต่อมา เอ็น พี ซี ที่อยู่ข้างหน้าเกาะที่มีบอสเป็นคูซันนะครับ ก็สามารถ drop กุญแจเพื่อทำดาบเรนโกคุได้นะ แต่โชคร้ายมากเลยที่พี่จูเบะตีเป็นร้อยตัวแล้ว แต่ว่ากุญแจไม่ drop จนขนาดคนที่ช่วยพาพี่จูเบช่วยตีด้วยนะ ก็ยังท้อเลยคือแบบไม่ตกกุญแจให้สักทีคนช่วยนี่ตกสองดอกสามดอกไปแล้ว <laughs> ก็เลยล้มเลิกภารกิจในการทำดาบเรนโกคุไปเลยนั่นเองไม่ไหวไม่ไหว อ่าสุดท้ายก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะที่ครูซันอยู่นะ แล้วถัดมาที่อยู่ด้านหน้าเกาะก็จะเป็นแท่นสำหรับเรียกบอสหนวดดำเพื่อมาตีเอาไอเทม rare นะครับ และนี่ก็จบไปแล้วนะครับกับ การแนะนำเกาะโลกสองต่างๆให้กับน้องๆ ซึ่งพี่จูเบก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับน้องๆ เพราะว่าพี่จูเบตัดมาจาก stream นั่นเอง อาจจะมีภาพกระตุกบ้างหรือ อาจจะอาจจะไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปต่อต่อไปถ้าไม่ใช่มาจาก stream พี่จูเบจะพยายามทำให้มันดีและชัดที่สุดเลย ก็คลิปนี้พี่จูเบก็ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับจูเบจูเบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ